เอ้าคุณโอนผิดเองแล้วคุณจะมาเร่งอะไรผมเนี่ยผมรอคิวอยู่เดี๋ยวโอนคืนให้ ก็โอนมาผิดเองอะ
อะไรนะครับ
เสร็จยังครับ อ๋อพอโอนเงินผิดบัญชีแล้วผมให้ผมโอนคืนเนี่ยผมก็เร่งเร่งอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะเนี่ยเออระวัง
เฮ้ยโอนคืนไม่ได้
ทำไม
นะ
นะ
ทำไมอะพี่ก็เขาโอนมาผิดจริง
อุ้ย
โอ้ยอย่างนี้มันมีมิจฉาชีพเยอะเลย
ใช่มิจฉาชีพ
ๆยังไงครับ
เขาแกล้งโอนเงินเข้าบัญชีเราผิดมาแล้วเขาให้โอนคืน
คือ
อ้าว
เผลอๆเป็นพวกบัญชีเนี่ยที่เขาเป็นบัญชีอ่าค้าของเสพติดหรือเปล่าเขาแกล้งโอนมาผิดแล้วโอนคืน คุณจะตกเป็นผู้ต้องหาเลยนะ
ป้าก็เคยเจอเออบอกเขาเลยให้เขาไปแจ้งความหรือไม่ก็ไปแจ้งที่ธนาคารเองคุณไม่ต้อง
จริงเหรอพี่ เอาคุณคุณคุณ คุณคุณได้ยินไหม
โอน
มันมันวางไปแล้วพี่
วางไปแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมป้าเคยโดนเหรอ
นั่นเห็นไหม ป้าป้าก็เคยโดนแบบเนี้ยโอ
โอ้ยผมเคยดูข่าวผมเคยดู
้
ผมนี่เขาโอนเข้ามาบัญชีผมหมื่นหนึ่งอ่ะ
ข่าวแบบเนี้ย โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งเดี๋ยวเขาไปแจ้งจัดการเองแต่เราอย่ากดไปใช้นะถ้าเรากดไปใช้แล้วผิดกฎหมาย
ป้า ไม่ต้องไปยุ่งเลย ใช่
เหรอพี่
นะอย่ากดไปใช้
โอ้ย
แล้วที่ผมกดผม
อย่าไปใช้เลยเงินก้อนนั้นนะให้ธนาคารเขาจัดการเองเลย
แล้ว แล้วผมต้องทำยังไงครับ
ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆครับเดี๋ยวธนาคารก็จะมาเคลียร์กับเราเองเขาจะจัดระบบของเขาเองหรือถ้างั้นเขาก็จะโทรมาหาเราหรือไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็โอนคืนกันเอง
ไม่ต้องทำอะไรอืม
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
โอ้ยอย่าไปโอนหนึ่งสี่ห้าไม่ได้
แล้วที่ผมต้องไปแจ้งความไหมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องอยากปลอดภัยก็ไปแจ้งไว้ก็ดี
อืม
ขอบขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ครับ อ่าโอเค